อ่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะให้จบกรณีของพี่เวียไปนะคะเป็นประเด็นอื่นกันบ้างมาดูที่ 2หนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับมาริโอ้เมาเร่อแล้วก็กลัฟคณาวุฒิ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ได้ร่วมโครงการอยู่เพื่อยิ้มค่ะนี่แหละเราต้อง
ชอบจังเลยโครงการนี้เป็นคนชอบยิ้ม
ใช่ หนูอยากเข้าหนูอยากเข้าโครงการนี้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าคือต้องบอกว่ารอยยิ้มหรือว่าการยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเราเชื่อว่า
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆคนเนี่ยยิ้มภายใต้แมสอยู่ตอนนี้
ใช
และเราเชื่อว่านะรอยยิ้มทำให้โลกเปลี่ยน
่
อื
ถูกนะคะ
ม
ก็ได้2พระเอกหนุ่มสุดฮอตนี่แหละค่ะร่วมระดมทุนในโครงการอยู่เพื่อยิ้มนะคะ Survive to Smile ค่ะในขณะที่แฟนๆของทั้งสองหนุ่มก็พร้อมใจกัน support เขานะคะเต็มกำลังเลยผ่าน #Mario นะคะกับนะคะอยู่เพื่อสังคมไม่ใช่อยู่เพื่อสังคมอยู่เพื่อยิ้มไปสังคมแล้ว
มาริโอกราฟ X ค่ะ
X นะ X แปลว่า
X แปลว่าคูณไง X แปลว่าเหมือนแบบร่วมงานกันเหมือนเล็กซี่
นะคะ
X กราฟอย่างเงี้ยอ่ะก็หมายความว่าเล็กซี่กับน้องกราฟร่วมงานกัน
ร่วมงานกัน
อืมค่ะ
มาริโอกราฟนี่เขาคือ2คนแล้วมาริโอกับกราฟ X ก็คืออยู่เพื่อยิ้มคือโครงการนี้เขามาทำ
ค่ะ
ร่วมกัน
โครงการนี้ด้วยกัน
ร่วมกัน
อ่า
มาทำโครงการอยู่เพื่อยิ้มเนาะนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเขาได้โอกาสเข้าร่วมสำหรับกิจกรรมระดมทุนโครงการอยู่เพื่อยิ้มนะคะเพื่อจัดหาอุปกรณ์การแพทย์และเทคโนโลยีระดับสูงเพื่อนำมาดูแลรักษาเด็กพิการทางการเคลื่อนไหวซึ่งจัดขึ้นโดยกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
80 พรรษามหาราชินีค่ะได้ร่วมกับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีโดยศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านการเคลื่อนไหวนะคะงานนี้สองหนุ่มก็ได้ร่วมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้แฟนๆของมาริโอและก็กลัฟเนี่ยส่งกำลังใจให้สองหนุ่มผ่าน #MarioGulfX อยู่เพื่อยิ้มนะคะจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวนะคะเป็นโครงการดีๆที่นำมาฝากกัน
อืม อ๋อ ก็ยินดีด้วยนะโอ้ยโครงการนี้เนี่ยมีแต่คนหน้าตาดีขออยู่ด้วยได้ไหม
คือต้องบอ
เป็นการระดม
ยังไงล่ะ
กว่าคนที่หน้าตาดี
ทุน ค่ะ
เวลายิ้มเขาจะมีความสุขนั่นหมายความว่าถ้าทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนก็จะมีความสุขไม่จำเป็นคุณต้องหน้าตาดีนะหมายถึงว่าคุณเป็นใครก็ได้แต่ถ้าคุณมีรอยยิ้มขึ้นมาคุณจะมีความสุขขึ้นมาในทันทีแต่ในมุมกลับกันคุณเป็นคนหน้าตาดีแต่คุณไม่เคยยิ้มเลยบางทีคุณอาจจะอมทุกข์อยู่ก็ได้คุณอาจ
ค่ะ ค่
เฮ้ย
จะไม่มีความสุขก็ได้
ะ
จริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะยิ้ม
เออ
ค่ะ
อยู่แต่แบบ
ยิ้มยังไงคะ
ติดแมส <laughs> อาจจะไม่เห็นรอยยิ้มของเราเอออาจจะยิ้มอยู่อาจจะโดนยิ้มทั้งวันก็ได้นะ
ภายใต้แมส อยากยิ้มมากเลยอยากนัดยิ้ม
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มากอยากชวนยิ้มอยากให้ทุกคนมายิ้มกัน
เอ อ
แต่พูดถึงโครงการนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอาจจะสื่อหมายถึงว่าเด็กพิการผู้พิการทางการเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าสมมติเราดมทุนได้ช่วย
ค่ะ
ค่ะ
เหลือเรื่องทุนหรือว่า
ค่ะ
เครื่องมือการแพทย์ต่างๆ ก็จะทำให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยยิ้มออกทันที เพราะว่าเขาเป็นคนพิการเนาะนะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นที่มาของโครงการนี้นะคะ
อืมใช่
อยู่เพื่อยิ้มนั่นเองนะ
อืม ใช
ค่ะ
คะ
่
มา